มาเด้อค่ะมากิน ข้าวบ่าย <laughs> ส้มตำไก่ย่าง ตำมะขามใส่ปู แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ ส้มตำมีเทิงเผ็ดทั้งบ่เผ็ด ผักบุ้งนานี่มาแตาสาค่ะ
อ๋อเอาสิ
ปูดอง
กินมาเหรอ
ปูดองสุกค่ะ น้ำมันแขน มัน
โอ้เดี๋ยวดองแสบด้วยแหละโอเค
ผักกระถินแก่บ้านเฮาค่ะ
ดองแสบนะ
ปุ๊กไปยังบาท
60 บาท
ใช่มันมาเห็นเองเนาะ
ดองซีอิ๊วขาว
ตำบักขามบ้านเฮาค่ะ
ใส่น้ำปู
ใส่น้ำปู แซ่บ
ที่ซื้อมาจากตลาดไอ้นั่นเมื่อวาน
ส้มตำเผ็ดๆ ผักบุ้งผักบุ้งกับ ผักกระถินผักเกษตรบ้านเฮา
ทำอะไร
มาแก่
จัดของอยู่
แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ
สิปูดองนะ
ชิมยัง
หืม
ตำมะขามชิมเรื่อง
จัดของมันยังไง อะไรนะ
แต่ก็มาได้ลูกนั่งอยู่หั่นล่ะ ไปให้แม่นกนะเล่นอยู่นี่นะ อย่าร้องโวยวายนะถ้ามีเสียงเด็กโวยวายเขาก็ไม่ให้คิว ก็ไม่ให้ผ่าน
ดูสิพี่โอเอามาวางไว้ตรงนี้ เอา
มามาโวยวาย
เอา
โวยวาย
เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่
เห็น
เห็นเคยบ่
อืม
ง่วง
พี่โอเอามาวางไว้ตรงนี้
โอ้ยร้อน
พี่โอต้องเป็นคนมาจ่ายตังค์นะ
อืมเผ็ด ตำบักขาม
อืม
ตัง
เฮ็ดดูแนวนะเก๋น่ะเริ่มติด
บ่ทัน บ่เผ็ดเลยเหรอ
เฮ้ย พี่โอ
กินแบบ
อย่าทำ
แต่เสียงดังเสียงดัง
อ่อนลงอ่อนลงเรื่อย
ไม่ใช่จะเอาตังค์ให้พี่โอ
ครับผม
พี่โอ โอ้ย
มีเสียงเด็ก เด็กห้ามพูด
พี่โอแกล้งหนูอ่ะ
หนูเล่นดี
ก็ให้พี่โอ ยา เอ๊ะ พี่โอขี้แล้วอยู่ที่เท้าพี่โอ เนี่ย พี่โอ ห้าม ทำโยนแบบนี้ไม่ได้นะที ไม่เมื่อกี้พี่โอโยน
ๆไปโอ้ซื้อไอติมหน่อย
พี่โอ พี่โอซื้อ เจออะไร เอ้ย
เอานะ
ไม่มีใครเล่นกับหนู
ให้ตาซื้อ
อ่ะ
ให้ตาซื้ออะ
ตากินข้าว ให้แม่ ให้แม่
เอาไอติมถ้วยหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวจัดร้านของก่อนไปเลยเดี๋ยวเอาเงินไปให้
เสียงดังเสียงดัง
เดี๋ยวเอาเงินไปให้
เอาละ
เงินเยอะมาก
เอาส้มตำถุงหนึ่ง
เดี๋ยวจัดของก่อนนะ
เอาส้มตำจานหนึ่ง
ไม่มีส้มตำ นี่แม่ดูสิใส่ได้
เป็นไฟรายใช่ไหมน่ะเอาอันหนึ่ง
เป็นไฟหมดแล้ว
เอานมขวดหนึ่ง
นมก็หมดแล้วเหลือแต่แค่นี้เอง
เอาน้ำขวดหนึ่ง
เหลือ น้ำอ่ะหมดแล้วอ่ะ
โอ้ย
กินข้าวแต่น้ำตำมะขาม
กินแน่เบิด
ไม่กินซอยด้วยนี่
ให้ลูกค้าคน
โอ้ยเผ็ด มันเผ็ดบุ้ย สดๆคำหนึ่งมาหั่นแสบพอเลย
อืม
ปิดไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกินเลย
แม่ มันมีรถเข็นด้วยนะ
อืมอืมอืม
แม่เล่นกับหนูได้ไหม แม่ขอ แม่เล่นกับหนูหน่อย ได้ไหม
ได้ได้
แม่มาเล่นกับหนูหน่อย โอ้ย แม่โอ้ชอบแกล้งหนูตลอดเลย
กินอาหารอีสานแล้วก็กิน อาหารฝรั่งบ่
โอ้ยมันไปอยู่ในท้องก็ทำพระวัดป่าเหรอเจ๊เอ้ย
กินก่อน
ทั้งหวานทั้งข้าว
กินปนกันบ่
สะท้อนบริเวณแยกประเทศประเทศได้
แม่ขอเล่นกับหนู
มีทุกประเภทแหละอาหารตอนนี้นะ
อืม
อันนี้ก็มี
พิซซ่าก็กินแล้ว ทั้งเผ็ดทั้งบ่เผ็ด
ลงท้องแล้วครับ ลงท้องแล้วครับ
ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่มา เบิ่งคลิปให้ยาย
อยากกินของฉัน
ยายก็ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้ยาย
ลงท้องแล้วครับ
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย